สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูตำนานที่จะมาในเดือนหน้านะผมนะฮะ ตำนานชุดนี้จะมาเป็นแบบ box draw ที่จะมาในเดือนหน้าก่อนเข้า PES ยี่สิบเอ็ด นะฮะ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วมั้ง ผมว่านะ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายหรือไม่ก็อีกสักสองชุดสุดท้าย ผมว่านะคนมีปล่อยออกมาแน่เอาจริง ปล่อยยับยับนะฮะ ช่วงนี้ ต้นเดือนหน้าผมวันพฤหัสหน้าวันที่หนึ่งนะฮะ ก็น่าจะนะ อันนี้ น่าจะน่าจะ น่าจะเป็นชุดนี้นะครับผม ก็มีภาพหลุดออกมานะฮะ อันนี้ก็ให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ก็ ผมเชื่อว่ามันมาเอาจริง ผมเชื่อมันมาวันที่หนึ่งนี้นะผมอีกสี่วันนะฮะ สี่วันห้าวันเนี้ยนะผม ตำนานชุดนี้ก็ ตัวดีๆน่าสนใจเยอะนะผมนะฮะ ปั๊ม จี พี เราเลยนะผม หา จี พี มารอเปิดได้เลยเหมาแพ็กกันไปนะฮะ โอเค เรามาดูคนแรกครับผมนะฮะ มารีวิวค่าพลังกันว่าใครน่าสนใจบ้างนะผม มาคนแรก ก็จะเป็น ฟึบ โยฮันคราฟครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม บอลดำ ตำแหน่งหน้าต่ำฮะ ตัวตันที่ เก้าสิบเจ็ด คนนี้นะ โหดนะ แต่ผมใช้ไม่เป็น <laughs> มันโหดนะ แต่ผมใช้ไม่เป็นนะฮะ โยฮันคราฟเนี่ย อื้อหือ มา ค่าพลังเริ่มต้นก็นั่นแหละ เก้าสิบสาม บอกไปแล้วนี่หว่า ทำเกมรุก เก้าสิบสอง จบสกอร์ เก้าสิบ พลังงานยิง แปดสิบหก ฮะ หน้าต่ำ หน้าต่ำ อ่า บอลโทรน เก้าสิบสอง เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด และบอลตัว เก้าสิบสาม บาลานซ์ เก้าสิบหก เลยนะฮะ มีกระโดด แปดสิบเก้า สองสั้นเปิดบอลอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็ เก้าสิบสาม ความโค้ง แปดสิบหก ปั่นโค้งได้นะฮะ สปีด เก้าสิบสอง สปีดต้น เก้าสิบสาม สเตมิน่า แปดสิบหก ครับผม โยฮันคราฟนะฮะ ได้บาลานซ์ ได้การเลี้ยงบอลนะครับผม โอเค คนต่อไปฮะ โรนัลดินโญ่ครับผม นานๆจะมาทีฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำ ตำแหน่งงานกลางรุก กลางรุกนะครับผม กลางรุกเวลตัน เก้าสิบแปด นะฮะ เล่นหน้าต่ำได้ เก้าสิบห้า นะผม ทำเกมรุก เก้าสิบ จบสกอร์ เก้าสิบสอง พลังการยิง แปดสิบห้า บอลโทรน เก้าสิบหก เลี้ยงบอล เก้าสิบหก และประกบตัว เก้าสิบแปด บาลานซ์ เก้าสิบหก ตรงนี้ก็สุด นะฮะ ส่งสั้น เก้าสิบสอง เปิดบอล เก้าสิบห้า ลูกตั้งเตะ เก้าสิบสี่ ความโค้ง เก้าสิบสาม โอเค ปั่นโค้งได้ ตั้งเตะได้ ครองบอลได้ สุดอยู่แล้วนะผม โรนัลดินโญ่สุดอยู่แล้วทุกเวอร์ชันเลยนะฮะ สปีด แปดสิบหก สปีดต้น เก้าสิบห้า สเตมิน่า แปดสิบหก ครับผม สปีดต้นถือว่าจัดเลยนะฮะ แต่สปีดก็แอบน้อยไปนิดนึงนะผม โรนัลดินโญ่นะฮะ ไป คนต่อไป คนนี้แหละที่ผมต้องการนะผม ฟานบาสเตนนะ ยังไม่มีเลยจริง ยังไม่มีนะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำ ตำแหน่งกองหน้าฮะ เวลตันที่ เก้าสิบเจ็ด ได้คนนี้มานะ <laughs> ได้คนนี้มานะ มันจะสุดมากเลยนะฮะ ทำเกมรุก เก้าแปด จบสกอร์ เก้าเจ็ด พลังการยิง เก้าสาม บอลโทรน เก้าสอง เลี้ยงบอล แปดเจ็ด และบอลกับตัว เก้าสาม นะฮะ มีหม่ง เก้าสอง ได้ สองสั้น แปดห้า เปิดบอล แปดหก ลูกตั้งเตะ แปดหก นะฮะ สองสั้นเปิดบอลได้นะ กองหน้านะผม แล้วก็ speed แปดหกครับผม แข็งแกร่ง แปดแปด stamina แปดสาม stamina ค่อนข้างน้อย แต่ว่ายิง คนเนี้ย คนที่สุดนะผม ฟาบาสเตนนะ โอเค ต่อไปครับผม เบคแฮมเวอร์ชันแมนยูนะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า บอลดำ ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ ครับผม เวลตันอยู่ที่ เก้าสาม เบคแฮมเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันโหดขนาดไหนนะ อาร์ เอ็ม เอฟ เก้าสาม เอ็ม เอส ก็เก้าสาม ซี เอ็ม เอฟ เก้าสี่ อืม กลางรับ เก้าหก นะฮะ เล่นกลางรับมันขึ้นไป เก้าหก เล่นกองกลาง เก้าสี่ เล่นกลางรุก เก้าสาม ปีกขวาหรือ เก้าสาม นะ ตัวเดียวคนเนี้ย ได้หมดอะ กองกลางได้หมดเลยนะผม สำรองไว้ตัวเดียวได้หมดอะ ไม่ฟงไม่ฟิต เบคแฮมจับลงอย่างเดียวนะ ทำเกมรุก เก้าสาม จบสกอร์ เก้าสี่ พลังการยิง เก้าสาม ตรงนี้มันก็จบได้นะฮะ บอลโทรน เก้าสาม เลี้ยงบอล แปดสาม เล่นบอลกับตัว เก้าสาม balance แปดเก้า โอเค นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะ ส่งสั้น เก้าเก้า เปิดบอล เก้าเก้า ลูกตั้งเตะ เก้าเก้า ความโค้ง เก้าเก้า นี่แหละที่สุดของเบคแฮมนะฮะ แล้วก็มี speed แปดสอง speed ต้น แปดเจ็ด แต่ก็เร็วนะ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็เร็วนะเว้ย อาจจะไม่เร็วมากแต่มันคล่องไง มันฟุบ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 แป๊บเดียวนะ ถือว่าไวอยู่นะ อาจดูจากค่าพลังมันอาจจะน้อยนะ แต่ลองใช้ดูมันมันคล่องนะทุกคนนะ แล้วก็แข็งแกร่ง เก้าสิบ stamina เก้าสอง นะ ตรงนี้เบคแฮมเวอร์ชันนี้ หรือถ้าใครมี iconic ก็จบเลยเบคแฮมเวอร์ชันเดียวเท่านั้น iconic ไม่โคตรโหดนะ โอเค คนต่อไปครับผม ตอตติฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด บอลดำ ตำแหน่งหน้าต่ำอีกแล้วนะผม คนนี้ยิงแรงแน่นอนนะฮะ เวลตันที่ เก้าสิบสี่ นะครับ หน้าต่ำยืนหน้าเป้าได้นะฮะ ยืน เอ็ม เอฟ ได้นะผม ลดมาอันเดียว ลดมาค่าพลังอันหนึ่งอันนะผม ทำเกมรุก เก้าสิบสี่ จบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด พลังการยิง เก้าสิบสี่ นะฮะ บอลโทรน เก้าสาม เลี้ยงบอล แปดเก้า ร่วมกับตัว เก้าสาม balance แปดเก้า ส่งสั้น เก้าห้า เปิดบอล เก้าสิบ นะฮะ ลูกตั้งเตะ แปดแปด ความโค้ง แปด อ่า แปดห้า นะฮะ แล้วก็มีแข็งแกร่ง แปดสิบแปด stamina แปดสิบ ความเร็วไม่ต้องพูดนะ ไม่เร็ว <laughs> ไม่เร็วแต่ยิงแรงนะเว้ย ยิงไกลดีนะ คนนี้ตัตเตียนะฮะ โอเค แล้วก็ชาบีครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด บอลดำ ตำแหน่งกองกลางฮะ เวตันที่ เก้าสิบสี่ คนนี้ก็ยังไม่มีนะผมนะ ยังไม่มีฮะ กองกลาง บอลโทรน เก้าห้า เลี้ยงบอล เก้าสาม ประกบตัว เก้าห้า balance เก้าสิบเอ็ด นะฮะ อารมณ์คล้ายใครวะ คล้ายๆใครวะ นะ ประมาณนี้ แล้วก็มีสองสั้น เก้าหก เปิดบอล เก้าสี่ แล้วมากับตัว เอ้ย อ่าสองสั้นเก้าหกเปิดบอลเก้าสี่ลูกตั้งเตะเก้าสิบความโค้งแปดแปดนะฮะ แล้วก็ speed ต้นแปดห้า stamina แปดหกชุดนี้ไม่ค่อยเร็วเลยว่ะ นะ มีแต่สายเปิดบอลครองบอลนะ คนต่อไป เปาโล มัลดินีนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองหลังฮะคนนี้สุดนะกองหลังเนี่ยนะฮะ อ่าเวลตันอยู่ที่เก้าสี่ นะฮะ อ่ามี ball control เก้าสิบมีเลี้ยงบอลแปดห้า มีหม่งแปดแปดกระโดดเก้าสิบทำเกมรับเก้าห้า ball winning เก้าห้า aggression แปดเก้านะผม ส่งสั้นแปดแปดเปิดบอลเก้าสองถือว่าดีนะ ถือว่าดีมากเลยนะเปิดบอลเนี่ย นะแล้วก็แข็งแกร่งแปดแปด stamina เก้าสิบ มัลดินี่เป็นกองหลังคนหนึ่งที่ที่ผมเคยใช้มาแล้วก็โหดสัตว์เลยนะ คนนี้โอเค คนต่อไปครับผม อิเก้คาซิยาสนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูฮะเวลตันที่เก้าสามคนนี้ก็ยังไม่มีนะ แต่ก็โอ้โหกระโดดเก้าห้าเลยฮะ กระโดดเก้าห้า นะฮะ พลังการยิงแปดเก้า แข็งแกร่งเก้าสองนะฮะ ค่าพลังโกก็มีจับบอลกับปัดบอลไม่เท่าไหร่นะผมยังขึ้นเขียวอยู่นะโอเคคาซิยาสนะฮะแต่ก็อยากได้เพราะว่ามาดริดนั่นเองนะผมโอเคครับผมต่อไปฮะ อาชวินครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบห้าบอลดำ ตำแหน่งเก้าเอ้ยตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอส นะผมค่าพลัง เริ่มต้นอยู่ที่เก้าสองนะคนนี้ก็ยังไม่มีนะผมเนี่ยยังไม่มีหลายคนเลยว่ะชุดนี้ นะทำเกมรุกแปดแปดจบสกอร์แปดห้าพลังการยิงแปดเจ็ด ball control เก้าสามเลี้ยงบอลเก้าห้าระวังตัวเก้าสี่ balance เก้าสองคนนี้ก็ได้อยู่นะ จบสกอร์อยู่ในระดับกลางว่ะ ส่งสั้นแปดห้าเปิดบอลไม่เท่าไหร่ speed ได้ speed แปดเก้าแล้วก็ speed ต้นเก้าห้าเลย stamina แปดสิบเอ็ดอีกแล้ว stamina น้อยจังวะตำแหน่งเนี้ย แอล ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยมันต้องเยอะนะเว้ยมันต้องวิ่งอ่ะวิ่งตลอดอ่ะนะแต่ใน stamina ค่อนข้างน้อยนะก็ใช้อย่างประหยัดแล้วกัน <laughs> นะโอเคอาชวินนะผม คนสุดท้ายฮะ เดนิสันนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบสี่เป็นบอลทองนะฮะโดยตันที่เก้าสิบสามก็โอเคนะผมทำเกมรุกแปดหก แล้วก็ ball control เก้าเก้าเลี้ยงบอลเก้าเก้าลองตัวเก้าเก้า balance เก้าสี่โอ้โหบอลทองเหรอเนี่ย <laughs> นี่คือบอลทองเหรอเนี่ยโอ้โห สัตว์เลยนะ ตรงนี้ส่งสั้นเปิดบอลไม่เท่าไหร่ speed ได้นะ speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าเก้าโอ้โหคนนี้ เดนิสันก็ต้องไปลองใช้แล้ววะนะต้องไปลองใช้แล้วนะผมแล้วก็ stamina แปดแปดนะผมเยอะกว่าอาชวินอีกนะเพราะว่ากูเลือกคนนี้ใช้ดีกว่าจริงๆนะระหว่างอาชวินกับเดนิสันเนี่ยกูอาชวินดีกว่าเอ้ยเอาเดนิสันดีกว่าฮะ โอ้โห สองสั้นเปิดบอลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่แต่เดนิสันครองบอลดีมากแล้วก็ความเร็วได้แล้วก็ stamina เยอะเยอะกว่าถ้าให้ผมเลือกสองคนนี้นะ เดนิสันวะเอาจริง เดนิสันวะนะบอลทองวะนะผมโอเคนะในเพจนี้ที่ยังไม่มีก็มีอาชวินก็ต้องเอานะฮะกัสยัสก็ต้องเอา ชาบีก็ต้องเอา แล้วก็บัสเตนนะผมสี่คนนะโอ้โหเพจนี้ไม่มีสี่คนว่ะ โอ้โหต้องหาเงินแล้วทุกคน จี พี ผมจะหมดแล้วเหลือล้านกว่าเองอะ ปั๊มไม่ทันแล้วนะโอ้โหลูกค้าก็เยอะช่วงนี้ก็ต้องต่อคิวกันเป็นแถวเลยนะผม นะก็ ใจเย็นจองคิวกันไว้ได้ครับผม จองคิวไว้ได้ช่วงนี้ก็เยอะจริงแหละนะโอเคประมาณนี้นะผมที่ผมยังไม่มีก็สี่คนก็ล่าเหมือนเดิมนะเอาให้ครบ ไหนๆก็จะแจกแล้วนะผมโคนามิไม่ได้แจกบ่อยนะทุกคนไม่ได้ปล่อยมาบ่อยนะฮะตำนานบล็อกดอ จะเป็นช่วงต้นหรือช่วงท้ายของฤดูกาลเท่านั้นนะฮะ ท้ายของซีซั่นนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go เนี่ยคนเนี้ยต้องได้